บิงเก็บอะไรมา
มันเอียงอ่ะ
ไอตัวนี้เอียงลงมา เอ้ย สู้มันสู้มัน
ไม่ได้
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
ตาย
ไม่เป็นไรไม่มาแล้วไม่มาแล้วเปิดไฟดิ
หนูตายพ่อแบงค์บอกไม่มาได้ไงเล่า
เปิดไฟ ไบกดเปิดไฟอ่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่แมปอีเกีย3008เราสร้างบ้านเสร็จแล้วแล้วเราก็จะเริ่มคืนที่1เลยนะกดเลยครับกดเริ่มคืนที่1เลยครับ มาแล้วใกล้จะมืดแล้วครับทุกคนตอนนี้เราเริ่มเดินเวลาแล้วนะเดี๋ยวเราจะพาสำรวจเราสำรวจบ้านกันไหม
ยัง
เดี๋ยวน้องไบร์ทจะเล่าให้ฟังนะว่าบ้านหลังนี้เราสร้างอะไรกันมาบ้างเริ่มเลยครับ
แล้วบิงปิดทำไมอ่ะ
หนูไม่ได้ปิด
ก่อนอื่นเราต้องเปิดประตูก่อนครับนี่เข้ามาในบ้าน
เนี่ย
มีทีวีตู้
ต้องปิดประตู
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด
เย็น ต้องปิดประตูไหม
ไม่ต้องว่า
อ๋อไม่ต้องปิด
อีเกียมันเอียงข้างไม่ได้
ใช่อีเกียเข้าไม่ได้
บิงไม่ต้องปิดบิงไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด
เราสร้างประตูแคบๆโอเคไม่ต้องปิดครับไหนเราพาไปสำรวจบ้านเลยครับไบร์ท โอเคเราเข้ามาเราเจอทีวีอันนี้เป็นเรื่องอะไรครับเนี่ย โอ้โหปิดทีวีได้ด้วย โอ้โห แล้วก็มีอะไรอีกครับมีห้องครัวไหมการใช้ชีวิตอยู่ในบ้านสิ่งสำคัญอันดับแรกก็คือน้ำอาหารแล้วก็ชุดรักษาพยาบาล First Aid นี่โต๊ะพยาบาลของเรา
First aid คืออะไรอ่ะ First aid คืออะไรอ่ะ
กระเป๋าพยาบาลไงที่กินแล้วเราจะเพิ่มเลือดเพิ่มพลังได้มีน้ำไหมครับน้ำอยู่ไหนนี่เรากินได้ไหม
กินได้
กินอ้ำอุ้ยกินเข้าไปแล้วเหรอนี่น้องไบร์ทดูบิงกินสิ มีกล้วยด้วย
หนูกินข้าวด้วย
ใช
หนูกินก่ล้วยด้วย
ใช่
พ่อแบงค์
ว่าไงครับไบร์ทอ๋อนี่ห้องนอนหนูเหรอ
ทำไมพี่แบงค์เสียงเป็นแบบนั้นน่ะ
โอเค แล้วมีห้องน้ำไหมครับนี่ไงห้องน้ำชักโครกมีที่อาบน้ำด้วยอ๋อเราเจอสไลเดอร์ เฮ้ย บ้านเรามีสไลเดอร์ด้วยเหรอ
ไม่พ่อตรงนี้เป็นทางขึ้นแต่ว่าถ้าเราจะลงเราต้องลงอีกอันหนึ่ง
อีก 10 วิ
อ๋อตอนนี้
ไม่ฟังไว้เลยเหรอ
น้องไบร์ทมีเวลาเหรออีก10 วิจะเกิดอะไรขึ้นครับติ๊กตอก
ว้า
มืดแล้ว อีเกียจะมาหรือเปล่า
ไม่มีอีเกีย
อ้าวแบบนี้ไม่มีอีเกียเหรอครับ
มันไม่ฉีกอีเกียไง
อ๋อ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่แมป VIP น้องไบร์ทจะเป็นคน อ้าวสว่างแล้วน้องไบร์ทจะเป็นคนเสก
ไม่มี
อะไรนะ เสกอีเกีย
มัน มี
ทุกคนเดินออกมานอกบ้านเรามาดูน้องไบร์ทเสกอีเกียกันน้องไบร์ทเขาเสกได้ไหนทำยังไงครับก่อนอื่น นี่มีหลายตัวเลย หุยมีหุ่นด้วยหมีห้าหมีห้าคืออะไร โอ้โหเอาตัวไหนดีเราจะเสกตัวไหนออกมา
หนูดูพี่ไบร์ทนี่
ใช่ใช่นี่พี่ไบร์ทเสกออกมาแล้วคนที่หนึ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยอีเกียเดินแล้วคนนี้ออกมาเยอะเลยเราเอาสัก10
3 ตัวพอไหม
ตัวเราเอาให้ครบทุกร่างเลย นี่
ทุกร่างมันหลายตัวมากเลยนะ
ใช่ค่อยๆเสกลงมาทีละตัวเพราะว่าน้องบิงมองอยู่
พ่อ มันมีตัวหนึ่งที่พังบ้านเราได้นะ
ใช
จริงเหรอ่อุ้ยออกมาอีกตัวนึงแล้วเอาอีกเอาอีก
มันมีตัวหนึ่งที่พังบ้าน
งั้นเราก็ไม่เอาตัวพังบ้านไง เราเอาตัวอ่อนๆดีไหมตัวที่ไม่เก่งอ่ะ เอาอีก3ตัวก็ได้พอละอุ้ยออกมาแล้ว
เนี่ยตัวอ่อน
ตัวนี้อ่อนเหรอ
บิง
ๆใช่
เข้าบ้านเร็ว 5 วิ
เข้าบ้านเร็ว อีเกียออกมาแล้วเรามีเวลาแค่5วิ
บิงไม่ปิดประตูบิงไม่ปิดประตู
โอ๊ย พี่ไม้เดี๋ยว
เรามาเล่นสไลเดอร์กันระหว่างนี้เฮ้ย มาแล้ว น้องบิงทำผนังพัง
บิงทำผนังพังอ่ะ
เฮ้ย ทุกคนผนังนี้มันปิดไม่ได้
ปิดได้อยู่แล้วพ่อแบงค์
ปิดได้เปล่าทันเปล่าทัน
เนี่ย
บิงไปเล่นสไลเดอร์กันไหมล่ะ เราไม่มีอะไรทำเลยอ่ะมืดแล้วว่า เราจะไปดูหนังหรือว่าอ๋อพ่อรู้แล้วเรายังไม่ได้ไปดู
พ่อแบงค์
ว่าไงครับ
พ่อ
พ่อจะให้หนูสร้างอะไร
พ่อ
เรา
พ่อดูนะ
ยังรีวิวบ้านของเราไม่เสร็จเลย
เสร็จแล้วหมดแล้วแล้วน่ะ
เอ้า เรายังไม่ได้ไปดูห้องนอนเลยนะ
ห้องนอนหนูก็ให้ดูแล้
ไหนอะ
ว
นี่ไง
ที่มีเตียงอะอ๋อนี่ไงเตียงนอน
เราจะปิดทำไมอ่ะบิง
มีทีวีด้วย มีห้องนอนห้องน้ำมีสไลเดอร์ เหลืออะไรอีกนะ ห้องกินข้าวก็มีแล้วอ๋อ พ่อรู้แล้ว
พ่อ
ห้องแบบสวนต้นไม้ไง พ่อแบงค์อยากให้เด็กๆทำเป็นต้นไม้อะแล้วเราก็มีที่นั่งใต้ต้นไม้อะมีชิงช้าเหรอพี่ไบร์ทมาตรงนี้หน่อยสว่างแล้วคืนที่1คืนที่2
ส่วนด้วย พ่อ
พ่อดูนะ
ผ่านไป ไหนครับไหน เอานะครับน้องบิงจะทำอะไรครับนี่โอ้โหนี่อ๋อไหนไบร์ททำมั่งไบร์ททำได้ไหมบิงยืนมองสิยืนดูพี่ไบร์ทดูสิพี่ไบร์ทจะทำยังไงไหนไหนทำได้ไหมทำได้ไหมเอ้า เอ้า
พี่ไปทำไม่ได้
เอ้ยได้แล้ว
เท่มากเลยเนาะ
เท่มากเล่นสไลเดอร์แบบนี้ก็ได้วันที่2วันที่3แล้วนะครับเราจะมาทำสวนต้นไม้
บิงเอาทีวีออก
พร้อมไหมไบร์ททำสวนต้นไม้ทำได้ไหมครับ
ทำได้
โอเค เรามาดูวิธีการทำสวนต้นไม้กัน
เอาทีวีออกบิง
สร้างสวนต้นไม้กันครับ โอเคก่อนอื่นเราต้องพื้นสนามหญ้าดีไหมเราปูหญ้าเทียมกัน ตอนนี้เรากำลังทำผนังเพิ่มใช่ไหมครับ แล้วเราก็กำลังหาพื้นหญ้าเทียม แล้วมีต้นไม้จริงไหมอ่ะต้นไม้จริงแบบเหมือนต้นไม้จริงอ่ะอ๋อนี่ไงนี่ไงเจอหญ้าเทียมแล้ว อย่าลืมนะโจทย์ของเราวันนี้ต้องมีต้นไม้และที่สำคัญก็ต้องมีชิงช้าด้วยครับ
ฮะแล้วใครจะไปทำได้
ชิงช้า อ้าว ชิงช้าเสกมาได้ไหม
เสกมันไม่มีชิงช้า
ไม่ได้ มันไม่มีชิงช้า
พ่อรู้ครับวิธีการทำชิงช้าเราต้องเดินไปหาในซูเปอร์มาร์เก็ตที่อีเกียเขาจะมีโซนที่เป็นของเล่นเด็ก ตรงแถวแถวที่เขาขายสไลเดอร์จะมีชิงช้าขาย จริง
หนูรู้แล้ว
อ่ะงั้นเราเดินไปดูกันเลยครับ
ไม่ หนูไม่เดินไปดูแต่ว่าหนูอ่ะ จะทำสร้างมาเองอ่ะ
โอเคได้เดี๋ยวเรามา
มันจะได้ไหม
ตัวช่วยตอนนี้น้องไบร์ทกำลังตั้งดอกไม้อยู่ ตั้งต้นไม้เรียงกันมาเลยเรียงกันให้เป็นเหมือนกำแพงใช่ไบร์ทก็ทำเป็นนะเนี่ย
พ่อดูสิสวยไหม
ไหนครับ
ชอบเราเลยอ่ะ
สวยสิ แล้วตรงนี้มันมีแสงอะไรอ่ะเนี่ย
เป็นทีวี
โหปิดได้ด้วย นี่ครับทุกคนเสร็จแล้วครับส่วนของเราปูหญ้าเทียมมีต้นไม้อุ้ย มืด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 เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เข้าบ้านเข้าบ้าน
โอ้ เรากำลังทำสวนเสร็จพอดีเลยนะคืนที่สองก็เริ่มแล้วแล้ววันนี้เรายังขาดอีกหนึ่งอย่างชิงช้ากลางคืนแล้วครับเราจะออกไปหาชิงช้ากัน
ชิงช้า
เก็บเสบียงเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมเก็บเสบียงแล้วก็ mark บ้านเราไว้ให้ดีนะ
พี่ไบร์ทมาเร็ว
เอาเสบียงไปให้พร้อมเดี๋ยวเราไปคู่กันนะเราต้องไปคู่กันช่วยเหลือกันตามพี่ไบร์ทไป
หนูเอาโค้กไปด้วย
เอาโค้กไปด้วยเผื่อหิวระหว่างทางมีกล่องพยาบาลไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยไม่เป็นไร
ไม่มี
ไบร์ทมีไหมโอเคไบร์ทแบ่งน้องด้วยนะงั้น
ไม่มีอันเดียว
เอาเหรองั้นเราไปกันเลยไม่เป็นไรหาอะไรก็ได้ครับที่เป็นของเล่นเด็ก
พ่อหนูเจออีเกีย
เอากลับก่อนกลับก่อนเจออีเกียเข้าบ้านก่อน
มันไม่มีเสียงนะมันไม่ดุร้าย ถ้ามันมีเสียงมันจะ
อ๋อ
ฆ่าเราได้
โหเราออกไปแป๊บเดียวอะเราก็ต้องรีบกลับบ้านอะ
พี่ไบร์ทอ่ะ พ่อ
ไม่เอางี้ดีกว่าภารกิจเราเก็บอะไรก็ได้หนึ่งอย่างไปบิงได้แล้ว
โอ้
บิงเก็บอะไรมา
มันเอียงอ่ะ
ไอตัวนี้เอียงลงมา ไอ้ สู้มันสู้มัน
ไม่ได้
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
ตาย
ไม่เป็นไรมีพยาบาลเปล่าแอบอีกแอบอีกไม่มาแล้วไม่มาแล้วเปิดไฟดิ
หนูตายพ่อแบงค์บอกไม่มาได้ไงเล่า
เปิดไฟ ไบกดเปิดไฟ
เปิดไฟอะไรอ่ะ
กดเช้าอ่ะ กดเช้าเร็วกดเช้ากดเช้าเร็ว เร็ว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 
พ่อหนูอยู่นี่หนูอยู่หลังบ้าน
พ่อทำให้เร็ว
ไบร์ทตายไหม
ฮะ
ไบร์ทตายหรือยัง
ยัง
เก่งมากไม่มีใครตายบิงแอบหลังบ้านเหรอ
ใช่
มันมีตัวเล็กอ่ะตัวที่มัน
Yes
สว่างแล้วทุกคนเมื่อกี้มันมีตัวเล็ก อีกคืนนึงนี่
หนูว่าหนูเข้าทางนี้ก็ได้นะ
พ่อแบงค์รู้แล้วภารกิจคืนถัดไปอ่ะเราออกไปหยิบอะไรก็ได้หนึ่งอย่างไม่ต้องเป็นของเล่นเด็กแล้ว
หนึ่งอย่าง
หนึ่งอย่างอย่างเมื่อคืนนั้นน่ะน้องบิงอ่ะเขาออกไปหยิบน้ำได้อันหนึ่งใช่ไหม
ใช่
บิงได้หนึ่งคะแนนคืนนี้ไบร์ทต้องไปหยิบอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง
แล้วเราต้องเก็บไว้นะ
พ่อไปหยิบเลยไหม
เอาหยิบเลยภารกิจน้องไบร์ทนะครับจะออกจากบ้าน
หนูขอไปด้วยได้ไหม
แล้วก็หยิบของมาหนึ่งอย่าง เอาแล้ว โอ้ยมันใกล้ไป
และของหนูเป็นอาหารด้วย
ต้องไปหยิบ ออกไปอีกใช่ อันนี้ยังไม่นับไป โอเคประมาณนี้ได้หยิบอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง โอเคถือว่าผ่าน เร็วเร็วเร็ว โอเค วางตรงมุมของตัวเอง
หนูล่ะหนูเอาไหม
โอเคบายผ่านครับต่อไปตาบิง หยิบอะไรก็ได้หนึ่งอย่างต้องไกลอีกครับไกลอีกโอเคตรงนี้ได้หยิบมาเลยครับหนึ่งอย่าง
โอ้ยจะตายแล้ว
โอเคได้ครับได้บิงได้
พ่อหนูจะตายแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ สุขภาพไม่ดีเหรอ หนูก็กินข้าวสิ หรือว่าหนูก็ใช้กล่องพยาบาลอ่ะพ่อแบงค์คิดว่าถ้าเราเล่นอีกครั้งหนึ่งอ่ะเราจะเอาแบบ ไม่ต้องเสกอ่ะเราต้องหาเองอ่ะดีไหมถ้าหิวก็ต้องหาข้าวเองอ่ะ เออ มันถึงจะสนุกอันนี้เราเสกมาใช่ไหมต่อไปตาใคร
งั้นหนูจะลอง
ต่อไปตาใคร
ตา
ตาใครออกไปเอาของ
ใครอ่ะ พี่ไบร์ท
ต่อไปไบร์ทเริ่มยากขึ้นก็คือต้องเป็นอาหารละ ไป ไบร์ทจะออกไปหาอาหารนะครับ อะไรก็ได้หนึ่งอย่าง อุ้ยอาหารไม่มี
อาหารมันต้องไปไกลมากเลยนะ
น้ำก็ได้
พี่ไบร์ท
ไม่มีมันก็ต้องอยู่กับอาหาร
เหรอนี่ไงไม่ใช่เหรอแฮมเบอร์เกอร์เต็มเลย
น่ะเนี่ยตรงนี้แหละ
น้ำก็มี โอเคได้แล้วรีบกลับรีบกลับ
พ่อไม่อยากเดินลง
มันอยู่ใกล้ๆนี้อ่ะพ่อเยอะเลยอ่ะ
เยอะเลยเหรอโอเคเจออาหารเยอะเลยเห็นไหมล่ะ
พี่ไบร์ทก็ได้เปรียบสิ พี่ไบร์ทเอาทาง
โอเคไปกลับไปกลับไปกลับ ต่อไปตาบิง
พ่อเนี่ย
บิงหาอาหารนะ โอเคน้ำไปด้วยน้ำ โอเครีบกลับรีบกลับเดี๋ยวมันมา
ไอตัวคิมีเหรอ
ใช่ตัวคิมีอ่ะ
เอสโคมินาโค
ใช่เอ็กโคมินาโคอ่ะ
อิสเคมาโตโดโด
โอเคบะตะกุโตโด
ข้างเราอยู่ข้างบนพี่บายได้เปรียบอ่ะ
ไม่เป็นไร ต่อไปตาพี่ไบร์ทหนูเก็บอาหารอีกครั้งหนึ่ง
อยู่ใกล้ๆนิดเดียวเองนะ
งั้น
เฮ้ย
อะไร มันเข้ามาได้ไหมดูสิ เมื่อกี้เราได้ยินเสียงใช่ไหมไบร์ทรีบกลับมาเลยเห็นตัวเลยเหรอ
เห็ น
เหรอ
ลงไป
อ้าว
อะไรข้างบนไปสร้างเยอะเลยนะ
สว่างแล้วภารกิจของเราสำเร็จนะครับเราไปหาอาหารก็ได้หยิบของก็ได้ ทำสวนก็ทำได้ งั้นสำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนเลยไหมครับ โอเคฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะ
ลาดันใจ ให้ชอบวิ่งบ่อยด้วยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
If you be it's for the for everyone.
If you me if for the for if for the
ลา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  เลิกแต่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย